สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผู้ที่รักในการปลูกบอนสีวันนี้ผมคัดเลือกบอนป้ายบอนด่างต่างๆนะครับผมมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมแม้กระทั่งบอนที่กัดสีดีแล้วนะครับผม เป็นต้นที่ราคาบ่แพงมากนักเพื่อให้ทุกท่านนั้นไปเลี้ยงต่อ และกลับเป็นไม้ที่กัดสีสวยก็มีนะครับผมท่านวันนี้ค่อยๆดูไปนะครับว่ามีต้นไหนที่ถูกใจค่อยเอฟเอาเด้อครับผม ต้นไม้ส่วนผมก็มีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่พลาดต้นใดต้นหนึ่งก็สามารถที่จะเอฟต้นอื่นๆได้นะครับวันนี้เดินสำรวจให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันก่อนที่จะ ดูราคานะครับ มาเริ่มต้นกันที่บอนป้ายตัวนี้กันนะครับ วันนี้มีบอนสีป้ายสวยๆมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมมาเริ่มต้นกันที่บอนสีชายชนนะครับสำหรับบอนสีชายชนกระถางแรกนะครับผมเป็นไม้ที่กำลังโตนะครับเพราะว่าเป็นไม้มีชุดหัว ค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับสำหรับกระถางนี่มีอยู่สองต้นก็จริงนะครับแต่ว่าได้ชุดหัวไปด้วยนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้ป้ายแดงดีสีสวยก็เอฟได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้ และกลับไปต่อกันที่บอนสีอับสรสวรรค์นะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับเพราะว่าเป็นบอนมีชุดหัวเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาซูมดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับผมเพราะว่ากำลังงอกนะครับ สำหรับบอนสีอับสรสวรรค์กระถางนี้กำลังงอก สองสาม ต้นนะครับผมทุกท่านเป็นต้นที่กำลังสวยนะครับฟอร์มไม่สูงมากนักครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับผมเป็นต้นที่ น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ สำหรับบอนสีชายชนใครที่ชอบต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมจะมีต้นนี้นะครับผม เดี๋ยวหยิบมาให้ชมนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ กำลังโตเช่นเดียวกันนะครับผมไม้แต่ละกระถางนั่นมีหัวทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วแต่หัวขนาดกลางหรือถึงหัวใหญ่ก็มีนะครับถ้าหัวใหญ่ก็จะดีหน่อยเพราะว่าต้นเพิ่นโตเร็วนั่นเองนะครับใบใหญ่สุดนี้เกือบๆเท่าฝ่ามือเลยนะครับมีจำนวนอยู่ที่สองต้นก็จริงนะครับแต่ว่าในต้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สำหรับกระถางนี้ก็เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับนี่ยอดใหม่ของเพิ่นนะครับผมป้ายแดงดีมากๆเลยนะครับ มาชมไม้ที่เคยแพงเคยราคาแรงมากๆนะครับแต่ก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็ราคาจับต้องได้แล้วฉะนั้น ต้องเก็บไม้ในช่วงเวลาที่ไม่แพงมากนักอย่างเช่นบอนป้ายตัวนี้นะครับ สำหรับกระถางนี้คือบอนสีหนุมานประสานกายนะครับมีอยู่สองต้นป้ายสวยมากๆเลยนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผม เดี๋ยวพาดูต้นเพิ่นนะครับ นี่ครับสำหรับกระถางนี่เป็นไม้มีชุดหัวนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นหัวขนาดกลางนะครับมีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องในลักษณะแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ใครที่ชอบราคาไม่แพงมากนักก็เอฟได้เลยเด้อครับผม หลังจากไม้เตี้ยๆนะครับผมมารับชมไม้ฟอร์มใหญ่กันบ้างนะครับผมอย่างเช่นต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมอันนี้ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับอันนี้ไม่ใช่บอนสีปลาบูทองนะครับผมแต่เป็นพญาฟ้ารั่วนะครับผมทุกท่านซึ่งต้นนี้นะครับคัดเลือกมาแบบกัดสีสวยและก็ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ ฟอร์มสวยมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ที่สี่ต้นนะครับแล้วก็จะมีสามต้นใหญ่หลักๆเลยนะครับผม เป็นบอนที่มีชุดหัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ดูจากสีของเขาเป็นหลักนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับใครที่ชอบไซส์แม่พันธุ์เอาไปตั้งโชว์กับเหมาะเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่สวยมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ไม้กัดสีสวยตัวนี้กันนะครับผมสำหรับบอนสีกระถางนี้ชื่อทรัพย์เศรษฐีนะครับชื่อดีมากๆเลยนะครับผมรับบอนสีกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่งอกขึ้นมาประมาณสามต้นนะครับผมเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับ นี่ครับมีสามต้นมีหน่อแทงขึ้นข้างๆอีกนะครับผม ใครที่ชอบไม้กัดสีเป็นเม็ดแดงๆอย่างนี้ก็เหมาะเลยนะครับผม มาต่อกันที่ไม้ป้ายด่างกระถางนี้กันนะครับผมอันนี้ลูกค้าเพิ่นรับไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งกระถางนะครับที่สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ ป้ายชมพูสวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือบอนสีหน้าเมืองนนท์นะครับ สำหรับบอนสีหน้าเมืองนนท์กระถางนี่นะครับถ้านับรวมหน่อด้วยก็ประมาณหกต้นผู้ใดครับผมทุกท่านได้หลายต้นมากๆนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าเป็นต้นที่ลงหัวแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับผมนี่ใบใหม่ล่าสุดของเพิ่น ใบใหญ่เลยนะครับผมประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มเตี้ยๆไม่สูงมากนะครับผมจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับเนื่องจากมีหลายต้นแล้วก็ได้ทั้งชุดหัวไปด้วยเลยนะครับ นี่ครับ หน่อแทงขึ้นเต็มเลยนะครับผมหัวใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้สำหรับบอนสีเบญจกายนั่นเป็นลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้ลูกค้าเพิ่นรับไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งกระถางนะครับที่ราคาย่อมลงมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ สำหรับบอนสีเบญจกายกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่กำลังสวยและก็งอกหน่อขึ้นเพียบเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ มีหน่อแทงขึ้นรอบๆประมาณห้าต้นนะครับผมท่านอันนี้ก็เป็นต้นที่ไม่ใหญ่มากนักแต่ว่าสวยนะครับ กระถางนี้เหมาะสำหรับคนที่จะไปเลี้ยงต่อเอาเองนะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็รีบทักๆมาเด้อเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ มาต่อกันที่ไม้สายหวานกันบ้างนะครับผมตัวนี้ป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอันนี้คือบอนสีมณีจันทร์นะครับสำหรับบอนสีมณีจันทร์ช่วงนี้กระแสกำลังมานะครับผมใครที่ชอบไม้ที่คัดมาแล้วก็สวยๆเลยนั่นก็คือต้นนี้แหละครับผมทุกท่านเพราะว่าต้นอื่นๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะลดนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่ต้นเดียวก็จริงนะครับผมแต่ว่าได้ใบเท่าฝ่ามือเลยนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมใครที่ชอบไม้ หวานๆชื่อเพราะๆก็เหมาะเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ นี่ครับมาต่อกันที่บอนสีกระถางนี้นะครับค่อนข้างที่จะ กัดสีสวยนะครับผมสำหรับอันนี้คือบอนสียักษ์วิชุดานะครับผมครับให้ชมฟอร์มของเพิ่นนะครับผมเป็นเม็ดสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นบอนมีชุดหัวจำนวนอยู่ที่สี่ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นบอนมีชุดหัวนะครับผมทุกท่านนี่ครับสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ถือว่าคุ้มนะครับได้หลายต้นอยู่ นะครับถ้าใครสนใจกระถางไหนก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมทุกท่าน ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ทำการกดไลค์และก็ กดแชร์ให้นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็น ตามดูคลิปใหม่นะครับผมเพราะว่าบอนสียังมีหลายกระถางอยู่นะครับผมที่ยังไม่นำเสนอ มีแต่บอนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมที่ผมคัดมาให้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ